ทราบไหมครับว่าต้นไม้ต้นนี้คือที่มาของคุณค่าที่เปรียบได้เสมือนทองคำในสมัยโบราณ ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาเป็นพันปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกนำมาใช้งาน ถูกนำมาใช้เป็นยารักษาโรค ถูกนำมาใช้เป็นทั้งยารักษาโรคแล้วก็ใช้ในศาสนาความเชื่อ แล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงความสุขให้กับมนุษยชาติมาแล้วกว่าพันปีนะครับ นี่คือต้นบอสวาเลียหรือต้นกำยานนั่นเอง ชื่อมาจริงๆก็คือต้นบอสวาเลียต้นนี้เป็นต้นบอสวาเลียที่มีประวัติยาวนานมากๆ และก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบอสวาเลียที่เป็นชนิดแรกของโลกที่ได้รับการเล่าขานและก็ชื่นชม รวมถึงนำคุณค่าจากต้นของมันมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ใช้ในร่างกายของมนุษย์ รวมถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ด้วยเช่นกัน ซึ่งมันมีคุณค่ามหาศาลมาก มันถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสรรพคุณและคุณค่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานของตัวของมันเองอย่างเช่นก็คือที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยก็คือเล่าขานกันมายาวนาน ก็จะมี3สิ่งที่ท่านปุโรหิตเอาไปมอบให้นะครับ ก็คือมีโกก็คือทองคำแล้วก็มดยอบก็คือ myrrh เนี่ยได้มาจากต้น Commiphora myrrha นะครับ แล้วก็ Commiphora myrrha เนี่ยมีหลายร้อยสายพันธุ์มาก ซึ่งในอดีตนั้นนะเชื่อว่าได้มาจากถิ่นของโซมาเลียน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ต้องไปค้นเอกสารดูอีกทีว่าจริงๆแล้ว myrrha นั้นน่ะอ้างอิงอ่ะมันมาจากแหล่งใดนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวสุดท้ายก็คือบอสเวเลียบอสเวเลียเนี่ยจะได้เรซินมานะครับเรซินของเขาจะเป็นแบบสีทองสวยอร่ามมาก แล้วมีกลิ่นที่หอมอบอวล แล้วใช้เป็นยารักษาโรคสมัยก่อนก็คือปัญหามันก็คือการไล่แมลงนะฮะการไล่แมลงแมลงวันแมลงต่างๆเข้ามาไม่ใช่ว่าแมลงวันครับแมลงต่างๆที่เข้ามารบกวนเขาก็จะจุดควันอันหนึ่งก็คือไล่แมลง ข้อที่สองก็คือพอคนได้กลิ่นปั๊บก็จะรู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มมีอารมณ์สุนทรี แล้วก็ผ่อนคลายอยู่ในโหมดของการพักผ่อนนะครับ การทำสมาธิการมีสติอยู่ในตัวของตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือน้ำมันหอมระเหยหรือน้ำมันที่เขาไปคั้นมาสกัดมาบีบมาจากเรซินเนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เช่น กล้ามเนื้อ ไม่ใช่คลายกล้ามเนื้ออย่างเดียว แต่มันเป็นคลายเส้นด้วยนะครับเส้นประสาทนะครับแต่จริงๆแล้วในต่างประเทศเขาใช้ในการทำ มันเป็นวิวัฒนาการมาจากดั้งเดิมนะครับเอาทำเป็นrubbing oil นะครับเป็น neuropathy rubbing oil ก็คือเป็นระบบ น้ำมันนวดคลายเส้นประสาทอะไรประมาณนี้ นะฮะก็จะมีหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับที่มีขายในท้องตลาด ต่อมาก็หลังจากนั้นก็จะมาหลังจากที่เป็นเครื่องเป็นยาบำรุงเป็นยารักษาโรค เป็นคือสมัยก่อนวิวัฒนาการของการแพทย์มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มันก็ไม่ได้เจริญเหมือนกับทุกวันนี้นะครับพอเขาใช้เขาก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้น มันก็รู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อฝั่งโบราณฉะนั้น จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย บทพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เราได้เห็นว่า กำยานมันไม่ได้เป็นแค่ ของโบราณ คือถ้าของโบราณเนี่ยถ้ามันไม่ดีจริงมันก็ต้องหายไปกับกาลเวลาใช่ไหมครับ แต่นี่กำยาน Frankincense ไม่ได้หายไปกับกาลเวลา กำยานยังถูกคิดค้นพัฒนาและมีวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเข้าไปร่วมเพื่อสกัดแล้วก็หาสารต่างๆออกมา เพื่อหาคุณค่าของกำยานออกมาอย่างแน่นอนแน่ชัดจริงๆ แล้วกำยานก็ถูกแบ่งออกไปเป็น section ว่า แบ่งไปเป็นยาชัดเจนก็คือเป็นยาที่เป็นยาจริงๆไม่ใช่ยาแผนโบราณนะเป็นยาจริงๆก็คือในลักษณะของตีทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นสารสกัดนะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสกัดแล้วก็มานี่คือความสำคัญ ของกำยานนะเหตุผลว่าทำไมกำยานมันถึงได้เฟื่องฟูแล้วก็ประวัติศาสตร์มายาวนาน มันก็มีเครื่องการันตีให้เราเห็นนะว่า คิดกันง่ายๆก็อย่างที่ลุงบอกกันนะว่า ถ้าเกิดว่า มันไม่ดีจริงอ่ะมันก็แค่เป็นได้แค่ของโบราณ นะครับไม่มีใครนำไปพัฒนาต่อหรือไม่มีใครเอามาใช้งานต่อหรือไม่มีใครเล่าถึงต่ออาจจะเล่าถึงแต่อ๋อเมื่อก่อนเคยใช้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็จะลืมมันไปแต่นี่ไม่ลืม พอมาถึงยุคเรา กำยานถูกนำมาเป็น essential oil นะฮะผสมในน้ำหอมยี่ห้อแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์ ที่เขาเคลมว่าเขาใช้นะครับ ซึ่งมันก็มาจาก Boswellia sacra Boswellia sacra หรือ catarii sacra กับ catarii เนี่ยมันเป็นบอสเวเลียชนิดคือชนิดเดียวกันก็ว่าได้แต่ว่ามันเกิดกันคนละที่ และลักษณะต้นมันก็จะต่างกันนิดหน่อยไม่มากนะครับก็คือจะมียอดแดงกับยอดเขียวอย่างนี้ก็จะเป็นยอดเขียวก็จะเป็น Boswellia sacra นะครับแล้วจะมีลักษณะเราจะมียอดแดงหรือยอดสีชมพูที่ลุงได้มาจาก เอธิโอเปียหรือโซมาเลียจะไม่ได้นะตรงนั้นนะก็จะเป็น catarii นะครับ นี่คือ ที่มาที่ไปของทำไม ทุกคนก็ถามตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไม ลุงก็เช่นกัน ลุงก็ตั้งคำถามแบบนั้นเช่นกัน ก็เลยหาบทพิสูจน์เรื่องนี้พอลุงพิสูจน์ได้แล้วว่าจริงๆมันเป็นแบบนี้นะก็มาเล่าสู่ทุกคนฟังกัน มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน คืออย่าเชื่อทั้งหมดนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ คนอื่นพูดจงพิสูจน์ซ้ำๆให้มันรู้ฉะนั้นลุงก็เช่นกันลุงก็ไม่เชื่อหรอกในสิ่งที่ประวัติศาสตร์มันเขียนไว้แต่ลุงก็พิสูจน์ซ้ำๆให้รู้ก็คือหาความรู้ จนทุกวันนี้ก็คือ ลุงเชื่อมากเลย เริ่มต้นจากก็คือภูมิแพ้นั่นแหละภูมิแพ้ของตัวเองที่เอามาใช้ มันก็ไม่ได้แค่ภูมิแพ้อย่างเดียวนะครับมันช่วยระบบทางเดินหายใจ นะมันช่วยระบบทางเดินหายใจมันคลายเส้น นะมันผ่อนคลายมันใช้ใน สมาธิก็คือพวก wellness นะฮะ wellness พวกspiritual นะครับก็คือพวก spiritual ก็คือพวกทำสมาธิหรือโยคะเงี้ยคือต้องใช้ต้องมีกลิ่น ก็มันก็ไม่ต่างจากแถบอเมริกาใต้ก็คือเปรูฝั่งนู้นนะก็จะมีพาโลซานโตพาโลซานโตนี่ก็เป็นน้องๆบอสโซเลียเป็นน้องๆกำยานนะครับซึ่งก็อยู่ในตระกูล frankincense เหมือนกันอยู่ในโครงสร้างของ frankincense บุสลาแคสเหมือนกันฉะนั้น พวกนี้แหละก็คือ จุดหมายจุดที่มันเกิดขึ้นมา คราวนี้เราย้อนกลับมาตรงที่ว่า แล้วมันมาถึงจุดนี้มันเป็นอะไรได้บ้าง มันมาถึงจุดนี้มันเป็นอะไรได้บ้างก็คือมัน ตรวจพบด้วยเทคโนโลยีมันตรวจพบด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่ว่ามันมี สาร 1 2 3 4 อยู่ในนั้นเช่น boswellic acid ที่ช่วยในการบำรุงสภาพผิวให้ดูอ่อนกว่าวัยหรืออะไรพวกนี้ซึ่งก็จะ สมานแผลสมานผิว ให้ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว อันนี้คือลักษณะของเขาได้นะครับคือถ้านึกอะไรไม่ออกนะจินตนาการไม่ออกก็จินตนาการถึงมัมมี่นะครับ คือเรื่องเล่ามัมมี่นี่มันเป็นเรื่องเล่าที่แบบตลกตลกเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ควรจะมองข้ามไปนะครับมันเป็นแบบว่า สมัยก่อนเนี่ยฟาโรห์ก็คือเอากำยาน เอากำยานกับมดยอบเนี่ยกำยานกับมดยอบนี่คนละกลิ่นกันนะครับเข้าใจว่าในฟาโรห์มันใช้เขาใช้ Commiphora KUA ครัวนะครับก็คือเป็นมด myrrha ครัวเข้าไปใช้ ในระบบซึ่งเรซินมันจะใสแล้วก็ส่งอัมพันธ์มากๆคือ Commiphora ครัวแต่คราวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นหอมที่ต่างกัน มันชนกันเลยระหว่างกลิ่นบอสเวเลียกลิ่น frankincense กับกลิ่น myrrh นะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสรรพคุณทั้งสองตัวมันก็ต่างกัน นะก็คือเขารู้ว่ามันฆ่าเชื้อ นะเขารู้ว่ามันฆ่าเชื้อ มันช่วยให้ ไม่มีกลิ่นเหม็นในศพ พอเชื้อโรคไม่เดินเชื้อแบคทีเรียไม่เดินเชื้อจุลินทรีย์ไม่เดินไวรัสไม่เดินทุกๆอย่างมันสงบนิ่งหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันพิสูจน์ให้เราเห็นนะก็คือเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์มันหยุดทำงาน พอเชื้อจุลินทรีย์มันหยุดทำงานแบคทีเรียมันหยุดทำงานน่ะ ก็กลายเป็นว่าศพไม่เหม็นศพไม่เน่า ศพก็คือแห้งไปเฉยๆก็กลายเป็นมัมมี่อย่างที่เราเห็น ก็คือวิธีการก็คือเอาหุ้มศพไว้แล้วก็เอาผ้าห่อ นะครับแล้วไอ้เรซินของกำยานกับมดยอมมันก็จะดูดเอา สิ่งต่างๆออกดูดความชื้นออกจากร่างกาย จนกลายเป็นมัมมี่ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเหม็นกระดูกแล้วก็ หนังผิวหนังก็ยังอยู่เป็นปกติดีมันก็เลยเกิดคำถามกับนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนว่าในเมื่อผิวหนังเขาไม่ถูกทำลายจุลินทรีย์มันไม่ถูกก็เลยเอาไปคิดวิจัยต่อก็คือ กลายมาเป็นสารบำรุงผิว นะครับสารสกัดต่างๆที่ใช้บำรุงผิวซึ่งผสมใน body oil ผสมในครีมผสมในอะไรอะไรอะไรที่เราใช้กันก็จะมีหลายๆยี่ห้อแล้วก็ทั่วโลกก็นิยมคือถ้าเราพูดถึง Frankincense ทั่วโลกเขารู้จักกันนะครับ เหมือนกับบ้านเราพูดถึงเรื่องมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงเนี่ยบ้านเราก็จะรู้จักกันหมดแต่ของเขาก็คือ Frankincense ทุกคนก็จะรู้จักกันหมด แต่คราวนี้เนี่ยน้อยน้อยนักที่จะรู้จักในมวลหมู่ของประเทศไทยสำหรับตัวนี้ซึ่ง ลุงก็เชื่อว่าตอนนี้มันก็เปิดกว้างนะครับ แม้แต่คน ที่คุ้นเคยจริงๆคุ้นเคยจริงๆก็คือคนศาสนาคริสต์กับศาสนาฮินดูก็คงจะคุ้นเคยกับกลิ่นนี้ คริสต์ฮินดูแล้วก็ศาสนาอิสลามนะครับในวันที่ทำศพนะครับในวันทำพิธีศพก็คือจะมีการจุดกำยาน แล้วก็อาจจะมีการแต่งงานก็จะมีจุดกำยานบ้างเชิญ บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนั้นก็จะมีเรื่องนี้ขึ้นมา สุดท้ายนะ คนสามศาสนาก็จะมีความคุ้นเคยแต่ประเทศไทยไม่ได้ใช้นะครับประเทศไทยจะใช้น้ำมันจันทร์ในพระสงฆ์นะครับก็คือจะแตกต่างกันจะกลิ่นคนละแบบกันฉะนั้นอันนี้คือที่มาที่ไปของบอสเวเลีย นะครับและ Frankincense ที่เราได้ยินกันต่อมาพอพัฒนาการมันเกิด จากเรซินธรรมดาเอาไปใส่ศพ จากเรซินเอาไปธรรมดาเอาไปตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำนมแพะดื่มกินเพื่อให้มัน หายท้องอืดหรืออะไรก็แล้วแต่ฆ่าเชื้อในกระเพาะอาหารแก้ท้องเสีย นะครับ สมัยก่อนมันก็แค่เอาไปตำตำตำละลายในน้ำมันพืช แล้วก็เอามาทาผิวเพื่อ ลดการคันแล้วก็ผิวพองไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ในทะเลทรายอันนี้คือวิธีการทำในโบราณแต่ว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป นะครับ จากเมื่อก่อนที่นางคลีโอพัตราเอาไปตำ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 แล้วก็ไปแช่ในน้ำนม แล้วก็ไปใส่ในน้ำนม แล้วก็ไปใส่ในอ่าง แล้วก็นอนอาบนอนแช่ มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยแทนที่คุณจะแช่เป็นอ่างๆขนาดนั้น คุณก็แค่เอาสารสกัดที่เข้มข้นไปใส่ใน เครื่องสำอางบางตัว แล้วก็ถูถูนวดเช่นครีมหรือก็ body oil มันก็ได้แล้วนี่อะไรประมาณนี้ นี่คือพัฒนาการของบอสเวเลีย นี่คือพัฒนาการของกำยาน ทำไมมันถึงมีคุณค่าสำหรับมนุษยชาติทำไมมันมีคุณค่าสำหรับพวกเรานะครับ แล้วลุงก็ได้ลองสัมผัส นะครับจาก ระบบภูมิแพ้และทางเดินหายใจของลุงเองนะครับ ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเราสนใจในตัวมันแล้วก็อยากจะปลูกมัน อยากจะดูแลมัน ก็ติดตามตามหาแล้วก็หามาปลูกนะครับ ฉะนั้นนี่คือนิยามว่ามันมีคุณค่ามากๆสำหรับเรามวลมนุษยชาติสำหรับลุงเองด้วยเช่นกัน ลุงไม่ได้ใช้แค่ ภูมิแพ้หอบหืด ซึ่งเอาใบไปทำชา นะครับ หรือเอายาง นี่ก็คือยางของเขานะครับ สีขาวๆเห็นไหมครับ พอเขาโดนน้ำปุ๊บมันก็จะ สารสำคัญเขาก็จะหายไป นะครับ พอเราเด็ดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสารสำคัญเนี่ยออกมาจากใบของเขา อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็จะ มีน้ำมันหอมระเหยออกมา แล้วก็จะมีกลิ่นหอมเนี่ยขาวๆที่เราเห็นตามต้นเนี่ยใช่หมดนะครับ เป็นยางของเขาเนี่ยครับ ยางของเขาแล้วว่าออกมาพอออกมาเสร็จมันโดนน้ำฝนปุ๊บมันก็จะละลาย เนี่ยละลายแล้วก็จะเป็นแป้งติดอยู่ที่ลำต้น อันนี้ก็คือลักษณะของบอสเวเลีย ต้นกำยานนั่นเองนะครับ ต้นบอสเวเลียนั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในธรรมชาติอ่ะมันสรรสร้างมาให้มวลมนุษยชาติ มันสรรสร้างมาให้พวกเรา พวกเราจะหยิบจะจับ หรือจะดึงมันมาใช้อย่างไร จะใช้ประโยชน์จากมันด้วยวิธีใดแค่นั้นเองนะครับ นี่ลุงก็จะทำเป็น เครื่องสำอางด้วย ไม่ใช่เครื่องสำอางสิจะเรียกแบบนั้นก็คงจะไม่ใช่ ลุงใช้สารสกัดจากมันโดยการ สกัดน้ำมันหอมระเหยด้วยเครื่องกลั่นไอน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็น สบู่ นะครับ เอาไปทำเป็นสบู่ทำเป็นโฟมล้างหน้า ใครที่หน้าเป็นสิว หน้าเป็นฝ้าเนี่ยลุงก็จะใช้ ต้นทีทรีผสมกับบอสเวเลีย ซึ่งมันมีสารผสมที่ครบครันกัน แล้วก็ใช้ไป ใช้ผสมกันแล้วก็blend กัน จริงๆ สบู่ของลุงไม่ได้ซื้อ base มาจากท้องตลาดทั่วไป นะครับ ลุงใช้วิธีการเอาน้ำมันมา blending ร่วมกัน แล้วก็ให้มันกลายเป็นสบู่ ไม่ใช่ซื้อง่ายๆนิดเดียวก็คือไปซื้อ base สบู่มาจากร้านเคมี แล้วก็เอามาเทลงไปแล้วเอาสารสกัดใส่ไม่ใช่ครับ คือลุงกำลังจะบอกว่าลุงใช้วิธีการให้ธรรมชาติมันเยียวยา นะครับ ให้ธรรมชาติมันเยียวยา ลุงไม่อยากใช้สารเคมี เราตั้งคำถามเล็กๆกับตัวเราเองว่าเฮ้ย เรา จะทำยังไงที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีที่มันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเราจะหันมา crafting เขาเราจะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% ได้อย่างไร นี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแต่มันไม่ประสบความสำเร็จทั้งหมดหรอกลุงก็เชื่อแต่ว่าอะไรที่พอจะทำได้ก็คือทำอย่างเช่น และวันนี้ลุงก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก บอสเวเลียตัวนี้นะฮะจากยางของกำยานซึ่งมันก็ช่วยบำรุงผิวแก้คันแก้อักเสบตามผิวหนังนะฮะใช้ล้างทำความสะอาดผิวหนัง สำหรับผู้หญิงก็แบบว่าก็ล้างเครื่องสำอางล้างอะไรออกก็ทำความสะอาดดีแล้วก็หน้านุ่มเด้งด้วยนะครับก็จะมีสาร boswellic acid อยู่ในนั้นเพราะว่าลุงใช้สารสกัดพวกนี้โดยการสกัดและกลั่นธรรมชาติด้วยตัวเราเองนะครับก็คือมีเครื่องกลั่นเองแล้วก็ทำเป็นสบู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำเป็น mist นะครับ mist ก็คือพ่นหน้าหลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าแล้วเราก็เอามาพ่นหน้านะครับตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าแขนของลุงจะรู้สึกแบบบูมๆนะครับจะรู้สึกว่าขาวๆแล้วมีน้ำมีนวลขึ้นมาคือมันเป็นผลพวงจากการใช้ จากธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันความชุ่มชื้นในผิวเรามันเกิดขึ้นมันยังมีอยู่มันไม่หายไปหลังจากอาบน้ำเราไม่รู้สึกว่าเราแห้งเรารู้สึกว่าเรานุ่มผิว นะครับนั่นคือธรรมชาติเยียวยาของเรา จงให้ธรรมชาติเยียวยาของเรา <coughs> ต้องติดตามลุงบ่อยๆเดี๋ยวลุงจะเล่าเรื่องกำยานและบอสเวเลียให้ฟังต่อไปว่าจริงๆมันทำอะไรได้อีกบ้างแล้วมันเป็นอนาคตของเรามันเป็นวิธีการต่างๆนานาที่เราจะต้องเดินไปร่วมกับมัน ใช้ธรรมชาติ ผสมผสานกันระหว่าง local ระหว่างท้องถิ่นกับ จากต่างถิ่นมาร่วมกันแล้วใช้วิทยาศาสตร์มาร่วมกับวิทยาศาสตร์มาร่วมกับใช้วิทยาศาสตร์มาร่วมกับ ธรรมชาติเพื่อให้มันเกิด ผลลัพธ์ต่อพวกเราดีที่สุดก่อนที่พวกเราจะ สูญเสียอิสรภาพทางการควบคุมของการใช้สารเคมีนะครับก็คือฝากเอาไว้นะครับนี่ก็วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมลุงอยากจะมาเล่าเรื่องนี้มากๆคืออัดอั้นตันใจหลายวันไม่ได้คุยกัน เสียงลุงก็เริ่มจะดีแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ ปกตินะก็คือทานชาทานอะไรน้ำร้อนก็ปกติก็ยังมีบ้างนะครับยังมีบ้างงงๆแต่ว่ามีอะไรก็ทักทายลุงได้นะครับถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ลุงนะครับ มีโฟมมี facial foam นะครับ Frankincense สูตรฟื้นฟูของกำยานและมดยอบเนี่ย ของกำยานเนี่ยลุงแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้อยู่ด้านล่างแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็อยู่ในร้านหมดเลยเป็น LINE Shop นะครับกดลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าถ้าไม่สะดวกที่จะคุยกับลุงหรือไม่อยากจะทักทายลุงก็ กดไปสั่งซื้อได้เลยครับ หรือสิ้นเดือนหรือไม่สิ้นเดือนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับสะดวกสบายนะครับไม่ต้องทักทายลุงมาเพราะว่าหรืออยากจะคุยกับลุงก็ได้นะครับ add ไลน์มาแล้วทักหาลุงก่อนก็ได้ว่า มันเป็นยังไงบ้างใช้ได้หรือไม่ได้อะไรคุยกันได้สบายๆครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงมาทำคลิปให้ดูใหม่อีกครั้งนึงเราจะมาเล่าเรื่องกำยานอีกครั้งนึงว่า กำยานมันก็จะมีหลายๆตัวเราก็จะมาเล่าทีละตัวทีละตัว แล้วก็ความสำคัญของมันทีละ point ทีละ point ไปนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามครับ ฝากร้านค้าด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ